สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำเองนะ อย่างแรกก็จะเป็น HK Donut ค่ะ ไม่สวยเลยนะ HK Donut นะ ตรงนี้จะเป็นโบนะ โอ้ย ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ค่ะ คุกกี้นะ เราใช้พับทำนะ ใช้พับทำ ซอสราดเราทำเองนะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แซนด์วิช ใช่ จะเป็นแซนด์วิชนะ และอันสุดท้าย เป็นขนมปังค่ะ ขนมปังนะ ขนมปังราดซอส มันจะมีเพชรด้วยแหละ แต่ถ้าถ่ายมันจะไม่เห็น มันจะเป็นกากเพชรอะค่ะ นี่นะเราก็ทำไว้แค่นี้ นะ เราทำไว้แค่นี้ แต่ว่าเราชอบอันนี้นะ HK Donut ถึงมันจะไม่ค่อยสวยก็เถอะ แต่ก็ทำเองอะ ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย วิดีโอสั้นไปนิดนึงขอโทษด้วยนะ